ผู้ชายคนนี้เพิ่งมาวันแรก ก็พักเรียนเด็ก 300 คนเลยนะ
You are all expurgated.
เด็กๆ โกรธกันหนักมาก แล้วเริ่มโต้กลับทันที ครูใหญ่เลยให้รปภพาเด็กที่มีปัญหาออกไปก่อน กับเด็กที่ยังเหลือเขายิ่งเข้มกว่าเดิมอีกนะ
If you do no better than they did, next time it will be you.
หนึ่งมีเด็กแอบอยู่ในห้องน้ำแล้วทำผิดกฎโรงเรียน ครูใหญ่พาเขาขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อเตือนว่าพฤติกรรมอันตรายมาก
No, I don't want to jump.
You know what that does to you? Huh?
No, sir.
It kills your brain cells, son. Now, when you're destroying your brain cells, you're doing the same thing as killing yourself. You're just doing it slower. Now, I say if you want to kill yourself, don't fuck around with it. Go on and do it expeditiously. Now, go on and jump, jump!
No, <laughs> I don't want to kill myself, sir.
ครูใหญ่ยังเข้มกับครูทุกคนด้วยนะ ใครไม่ทำตามกฎก็ถูกปลดทันทีเลย
You're fired!
You need a psychiatrist.
Get out right now!
เหตุผลที่เข้มงวดขนาดนี้ เพราะงานสั่งมาจากนายกเทศมนตรี ต้องดันอัตราผ่านสอบให้ถึง 75%ภายใน 1 ปี แต่ตอนนั้นยังไม่ถึง 30%เลยนะ เด็กส่วนมากมาจากชุมชนแออัด ปัญหาเกิดแทบทุกวัน มีเรื่องทะเลาะกันประจำ ครูที่ห้ามก็โดนทำร้ายด้วย วันที่ครูใหญ่เข้ามา โรงเรียนเต็มไปด้วยขีดเขียน โต๊ะเรียนพังเกลื่อนพื้น ดูทรุดโทรมมากๆ เขามองเด็กทุกคนแล้วหนักใจ ทั้งที่ควรเป็นวัยสดใส เลยเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ทันที ตั้งใจปรับทุกอย่างใหม่ แต่รองครูใหญ่กลับบ่ายเบี่ยงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เขาเลยตัดบททันทีว่า
You may sit down, Mr. O'Malley. Think you can run this school? If you could, then I wouldn't be here, would I? No one talks in my meetings. No one! You've tried it your way for years, and your students can't even get past a minimum basic skills test. That means they can hardly read!
หลังจากนั้นเขาสลับตำแหน่งใหม่หมด ภารโรงที่ขยันมากได้เป็นหัวหน้าด้านวัสดุ ครูพละถูกลดตำแหน่งเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยที่ขยันได้เป็นโค้ชทีมฟุตบอลแทน สุดท้ายเขาบอกทุกคนว่า
Forget about the way it used to be. This is not a damn democracy. There's only one boss in this place, and that's me. The HNIC.
The HNIC?
The head nigger in charge.